สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการอุรชาพยากรณ์ครั้งที่สองนะคะ พุทโธโชคดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อาจารย์ อุรชาพยากรณ์นะคะ เป็นผู้พยากรณ์ในหัวข้อเรื่องวันนี้ นะเกี่ยวกับดวงดาวและโชคชะตา สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของพระอาทิตย์หรือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก่อนอื่นท่านใดที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจกันต่อไป ท่านใดที่สนใจบอกว่ารายการนี้ดีน่าฟังน่าชมก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์มาเยอะๆนะคะเราจะจัดรายการต่อไปพูดถึงเรื่องคนเกิด ของทุกๆวันนะคะวันนี้ก็เริ่มเป็นวันอาทิตย์ก่อน ต่อไปเราก็จะพูดกันเรื่องวันต่อๆไปนะคะ ต่อไปมารู้จักกับอาจารย์อุรชาก่อนนะคะ อาจารย์อุรชาจบวิชาโหราศาสตร์เป็นรุ่นที่3จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในราชินูปถัมภ์ โดยมีอาจารย์ธนกรสินเกษม เป็นนายกสมาคมในสมัยนั้นนะคะในสมัยนั้น ซึ่งในตัวอาจารย์อุรชา มีความเชี่ยวชาญในการ ทำนายดวงชะตาคัมภีร์มหาสัตตเลขเลข7ตัว11ฐานและไพ่ยิปซีนะคะ แน่นอนท่านที่เข้ามาแล้วอาจจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่เคยดูดวงกันมาแล้ว ที่รู้จักก็มีและไม่รู้จักก็มี วันนี้ก็มาให้กำลังใจกันนะคะ ท่านใดที่สนใจ ที่จะดูดวงติดต่อตามนี้นะคะ เบอร์โทร 088 092 1599 088 862 8965 ทักทายนะคะ ถ้าจะดูดวงก็หลังไมค์มีค่าครูค่ะ นะคะ ท่านที่เข้ามาแล้ว วันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร มีความหมายว่าอย่างไร เราก็จะพูดถึงเรื่องคนเกิดวันอาทิตย์ให้ฟังนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือ ก็พูดกันเป็นว่าพระอาทิตย์นะคะหรือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเกี่ยวกับพระอาทิตย์หรือแสงสว่างนะคะ แสงสว่าง แสงสว่างก็หมายถึงความสว่างไสวนะคะ ความสว่างไสว คนเกิดวันอาทิตย์ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดจะเป็นคนพูด เผ็ดร้อนรุนแรงนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจก็เป็นคนใจร้อนรักใครรักจริงนะรักใครรักจริง ถ้าไปพูดถึงเรื่องอาชีพของคนวันอาทิตย์ก็อาชีพก็จะเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจ เกี่ยวกับทองหรือไฟฟ้านะคะท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ก็มารับฟังเอาไว้นะคะรับฟังเอาไว้ ไฟฟ้าก็จะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคนะคะนี่พูดสั้นๆไว้ก่อนถ้าเกี่ยวกับเรื่องโรคก็จะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจความดันเส้นเลือดอุดตันอัมพฤกษ์อัมพาต นี่สำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็ฟังรวมๆไว้ก่อนนะคะ ถ้าเป็นสีก็จะสีเป็นสีแดงและบานเย็นนะคะ วันอาทิตย์หรือพระอาทิตย์ก็จะเจ้าก็จะเป็นแบบว่าเจ้าแห่งจักรวาลเจ้าแห่งแสงสว่างเป็นผู้นำเกียรติยศและชื่อเสียงว่องไวปราดเปรียวใจสปอร์ตนะคะ นั่นคือความหมายของคนเกิดวันอาทิตย์หรือพระอาทิตย์นะคะ คราวนี้เราก็จะมารู้จักกันว่า คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีการ ดูดวงวานผังดวงถ้าใครจะดูดวงว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไร เราก็จะมี ถามว่าเดือนปีเกิดเวลาเกิดให้ละเอียดนะคะเราก็จะ ลงดวงชะตาไปในผังดวงนะคะ ผังดวงแล้วก็จะเดินไปตามดวงดาวนะ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าตั้งผังดวงขึ้นมาแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะไปอยู่ตรงไหนบ้างของดวงนะคะ เราก็จะทำนายกันว่าดวงอาทิตย์ของคุณเป็นอย่างไร เด่นอยู่ตรงไหนสว่างอยู่ตรงไหน นะคะมันก็จะบ่งบอกถึงว่าดวงคุณดาวอาทิตย์ให้อะไรกับคุณให้แสงสว่างให้ความมีชื่อเสียงนะคะให้ความมั่นใจ แล้วดาวอาทิตย์จะไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าในเลข7ตัว11ฐาน มันจะมีความลึกเข้าไปนะคะ11ฐานก็หมายถึงว่าเราจะสามารถเจาะถึงดาวอาทิตย์ไป ในลึกลงไปได้ละเอียดลงไปได้นะคะ ในความที่ลึกลงไปของวันอาทิตย์เนี่ย เมื่อเราได้พยากรณ์หรือดวงตรวจดวงชะตาเช็คดวงคุณแล้วว่าดาวอาทิตย์ของคุณมันให้อะไรกับคุณบ้างที่ลึกลับหรือซ่อนเร้นเข้าไปนะคะ มันจะบ่งบอกถึงความละเอียด อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับอะไรหลายอย่างเพราะนั้นตอนนี้ถ้าเราจะบอกรายละเอียดกันมากกว่านี้คือต้องตั้งผังดวงแล้วก็มาดูดวงกันนะคะจะบอกได้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์จะไปอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันในพื้นดวงก็คือดูวันเกิดนะคะ ดูเดือนเกิดแล้วก็ดูปีเกิด มันสามารถ ทำนายเรื่องอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ เราจะดูว่าอดีตเราเป็นอย่างไรดาวอาทิตย์อยู่ตรงไหนปัจจุบันดาวอาทิตย์ให้อะไรเราอยู่นะคะและอนาคตดาวอาทิตย์เขาบอกอะไรกับเรานะคะมันจะบอกถึงเรื่องอนาคต เพราะนั้นการที่ดูดวงก็เหมือนกับว่า เราได้เตรียมพร้อมในการดำรงชีวิต อยู่กับ ครอบครัวอยู่กับหน้าที่การงาน อยู่กันกับ เกี่ยวกับเรื่องได้ดูแลสุขภาพนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะต้องดูแลสุขภาพอย่างไรให้มี สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว ป่วยด้วยโรคอะไรต้องรักษาแบบไหนนะคะ ดาวอาทิตย์มันจะมีความโดดเด่นไหม หรือว่ามันจะมีการเจ็บป่วยไหมนะคะ มันจะบอกได้รายละเอียดทั้งหมด และดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนค่ะ ดาวอาทิตย์ก็จะมาอยู่ในร่างกายของคนเรานะคะร่างกายของคนเราก็จะมีธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟนะคะฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องธาตุไฟ เพราะนั้น ถ้าเราตั้งผังดวง ขึ้นมาแล้ว เราถ้าจะมาดูถึงเรื่องสุขภาพบอกว่าธาตุไฟมันอยู่ตรงไหนในร่างกายของคุณนะคะ ธาตุไฟให้อะไรกับคุณบ้าง ให้คุณหรือให้โทษนะคะมันสามารถบอกรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมดนะ บอกถึงเรื่องครอบครัวบอกถึงหน้าที่การงาน บอกถึงเรื่อง การเงินและโชคลาภนะบอกไปถึงลูกน้อง บริวารลูกหลานท่านได้ เพื่อนสนิทมิตรสหายก็บอกได้นะคะเพราะงั้นการดูดวงมันเป็นเรื่องที่ละเอียด สามารถ พยากรณ์ให้ท่านได้ ฟังแล้วมีความสบายใจและมั่นใจในสิ่งที่จะทำในวันต่อๆไปนะคะเพราะนั้น คนที่เกิดวันอาทิตย์จะบอกว่าเป็นคนมีความมั่นใจเชื่อมั่นตัวเองนะคะมั่นใจในตัวเองมาก เพราะนั้นความมั่นใจของตัวเองอ่ะบางคนอาจจะมีมากเกินไป เพราะนั้น การที่มีความมั่นใจสูง บางทีอาจจะมีผลเสีย หรือความประมาทนะคะความประมาทว่าที่เรามั่นใจ ว่าเราจะทำสิ่งนี้แล้วสำเร็จ บางทีอาจจะมีข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมีอะไรมาส่งเสริมให้พบกับความสำเร็จนะคะแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมีอะไรมาขัดขวางให้ดาวอาทิตย์ ติดขัดและมีอุปสรรคนะคะเพราะนั้นการที่เราจะมีชีวิตอยู่ โดยราบรื่น โดยที่จะเอาชนะกับอุปสรรคที่มันมา ขัดขวางเรา เพราะฉะนั้น การที่เรารู้เรื่องดวงเรื่องโชคชะตา มันจะทำให้เรามั่นใจทำ ในหน้าที่การงานการดูแลสุขภาพนะคะ การที่จะเดินทางไกล ไปทำงานหรือจะไปเรื่องธุระอะไรแต่เพราะนั้นการดูดวงสามารถบอกเรื่องราวของการเดินทางว่าการเดินทางแล้วดีไหมเดินทางแล้วราบรื่นไปเลยดวงคุณดีมากคุณเดินทางแล้วคุณก็จะโชคดีนะคะแต่ถ้าบอกว่าดวงคุณ มันมีดาวที่เป็นอุปสรรคห้ามเดินทางไกล อาจจะมีเคราะห์หรือมีอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นการที่มาดูดวงก็จะแนะนำให้แก้ไข ว่าทำอย่างไรเราถึงจะแก้ไขสะเดาะเคราะห์และแก้อุบัติเหตุนั้น ให้มันไม่มีหรืออาจมี มันก็จะเบาบางลงเป็นแค่เล็กน้อยๆนะคะเพราะนั้นอะไรที่จะเกิดบางทีมันเกิดแต่มันทำให้เบาลงนะคะไม่ถึงกับว่าหนักและสาหัสเพราะนั้นการเช็คดวงดูดวงมันจะเป็นประโยชน์สำหรับ ของคนเรานะคะคือสามารถมั่นใจในสิ่งที่จะทำนะคะมั่นใจในสิ่งที่จะทำ เราก็จะรู้ได้ว่า ดวงเราชะตาของเราแบบนี้ มีใครส่งเสริมและสนับสนุนเราไหมนะคะ มีคน อิจฉาเราไหมนะคะ อุปสรรคมันคืออะไรนะคะเพราะนั้นอุปสรรคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะเราก็จะสามารถแก้ไขอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมารู้เรื่องโชคชะตาหรือการดูดวง บางทีดวงที่ต้องแก้ไข เมื่อคุณมานั่งให้เราพยากรณ์ให้อาจารย์พยากรณ์เนี่ยคุณก็จะต้องไปแก้ไขเรื่องนั้น เมื่อแก้ไขได้แล้วเสร็จแล้ว ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงและพลิกผันไปในทางที่ดีได้นะคะ การที่มา ให้พยากรณ์หรือตรวจโชคชะตาน่ะ มันเป็นความโชคดีที่เราจะ ทำสิ่งนั้น และก็มั่นใจนะคะมั่นใจว่า เราศรัทธาในครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำเราแล้วเมื่อเราปฏิบัติตามทำตามแน่นอนเราย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์คอยดูแลและช่วยเหลือเราอยู่นะคะ เพราะว่าการพยากรณ์และ บอกถึงเรื่องโชคชะตานั้น ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะบอกคุณคนเดียวเพราะว่า อาจารย์ก็มีครูบาอาจารย์ที่คอยดูแลลูกศิษย์ทุกคนที่จะเข้ามา รับฟังการพยากรณ์นะคะเพราะนั้นการที่ คุณที่จะเข้ามาเป็นลูกศิษย์คุณก็จะได้รับการคุ้มครองและช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์เช่นกันนะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราทำถ้าเรามีศรัทธาในครูบาอาจารย์จะเกิดพลังความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ สามารถให้คุณไปพบกับความสำเร็จได้นะคะ คุณก็จะได้ มั่นใจว่าสิ่งที่ทำแล้ว ก็จะประสบความสำเร็จ แต่ท่านใดเมื่อฟังแล้วไปแก้ไขแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ นั่นคือคุณอาจจะยังทำไม่จริงจัง หรืออาจจะยังไม่เชื่อไม่ศรัทธา ในการที่ทำนายและบอกไปนะคะเพราะนั้นความศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ ไปไหว้พระไปทำบุญถ้าใจคุณมีศรัทธาคุณได้บุญตั้งแต่ ตั้งใจที่จะทำและจะไปแล้วนะคะเพราะนั้นสำคัญก็เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญที่สุด ทำอะไรก็แล้วแต่มีความศรัทธาเป็นหลักนะคะความศรัทธา จะทำให้เกิดพลังความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะ ดลบันดาล ให้ท่านพบกับความสำเร็จแน่นอนนะคะ วันนี้เราก็มาพูดกัน เรื่องของคนวันอาทิตย์แค่นี้ก่อนนะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงนะคะดูดวงก็ ติดต่อตามนี้นะคะ เบอร์โทร 1599 08-8862-8965 นะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วช่วยบอกชื่อเล่นด้วยนะคะจะได้ทักทายกันถูกต้องนะคะชื่อเล่นชื่อว่าอย่างไร อาจารย์จะได้ทักทายถูกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับช่วยติช่วยชมด้วยนะคะว่า บกพร่องตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ มากดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะคะเป็นกำลังใจกันนะคะ ถ้าสนใจดูดวงก็หลังไมค์มีค่าครูนะคะสุขกายสุขใจนะคะทุกท่านพุทโธโชคดีขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ